ทำความรู้จัก VTuber ถามคำตอบคำ เย้
เย้
เอาเริ่มเลยนะ3 4ชื่ออะไรอะ
Asteroth
ชื่อเล่นล่ะ
แอสเธอร์
เป็น VTuber แบบไหนงั้นล่ะ
เป็นราชาแห่งโลกหลังความตาย
วันเกิดล่ะ
21 มีนา
อายุเท่าไหร่และ
21 ปีไง
เพศอะไรอะ
เพศหญิง
สูงเท่าไหร่
171 เซนติเมตร
มาจากไหน
โลกความตาย
จุดเด่นล่ะ
หากละมั้ง
เอ้าไหนลองสวมบทบาทอะไรให้ดูสักอย่างดิ ไลฟ์ที่ไหน
YouTube
ตอนทักทายพูดอะไร
สวัสดีทุกคน
ตอนจากลาล่ะ
ไว้เจอกันใหม่นะ
แฟนอิโมจิ
ไฟละมั้ง
#live
Asteroth Live
fan art ล่ะ
Asteroth Art
fan name อะ
Serpent
สีที่ชอบอะ
ดำแล้วก็แดง
ชอบทำอะไรวันๆอะ
นอน
มีอะไรถนัดบ้างไหม
นอน
อันไหนลองสารภาพรักให้ดูหน่อยดิ
รักทุกคนนะ
สิ่งที่ชอบแดก
เนื้อ
สิ่งที่ชอบดื่ม
น้ำเปล่า
มังงะที่ชอบ
My Hero
อนิเมะที่ชอบ
My Hero
เกมที่ชอบ
ปามีดาว
เพลงที่ชอบ
หลายเพลงอ่ะ
ไม่ชอบอะไร นับถือใครอยู่
นับถือตัวเอง
ความฝันล่ะ
อยากร้องเพลงเก่งๆ
พูดอะไรปิดท้ายหน่อย
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ เอ๊ะ สิ่งที่ชอบคือเนื้อไม่ใช่แซลมอนหรอกเหรอ แซลมอนก็ชอบเหมือนกันอะแต่เพิ่งคิดได้เมื่อกี้อะ <laughs> เฮ้